สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับมา
ต่อกับพี่นาไปรถไฟ
มา เนี่ยครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับลุงก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ ทุก ๆ ท่าน
แข็งแรง
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไปกับต้นฮักต้นฮัก
แล้วลุงจิมอ่ะ
ผมไปกับ
พี่เน่งไปกับ
ผมไปกับตัวเอง
นี่นะครับ
แยกกันมั้ง
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ
ครับ
คณะพร้อมเดินทางแล้วนะครับ
มีมีใครบ้างไหมครับไปกับผมได้นะ เพราะรถเยอะรอบนี้รถเยอะ
รอบนี้รถเยอะรถเยอะรถเยอะ
ไอ้ ไอ้จ่าเอ็มไปกับบีออเดอร์
ไปตามหาให้ผมนะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับผม
ลุงจิมก็เอาไปเรื่อยนะครับลุงจิมเนี่ย
เอาเอาเอา
เอาตาชันว่าได้ไปด้วยเจ้าลงรถอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอาโจ
เอาเอา
ไปนั่งข้างหลังเวลามันมันว่างเยอะ เวลาเราจะคุยอะไรก็สบายเลยไม่มีใครได้ยิน
จ่าเอ็มโจ้ไปด้วย
ครับ
นะครับ
การวางแผนอนาคตนะฮะ โจมาโจ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
รถจ่าเอ็มเนอะโจ้มาโจ้ด้วยไง
เอาก็มาอะไร
โจไปกับผมโจไปกับผม
นะครับก็
เจ็ดโมงสิบห้าครับตอนนี้
ชาวคณะก็เตรียมตัวไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับทุกๆท่าน
นับนับคนข้างๆด้วยนะ
นะครับ
ไม่มีแล้วครับถ้ามีแล้วจะบอกนะจ๊ะลุงหว่างเช็คคนด้วยเด้อเวลาลงเวลาขึ้นเด้อมีกี่คนนับไว้หน่อยเด้อนับในใจไว้เด้อ
ทำในใจอีกต่างหาก
ร้อยครับ
นี่ครับคณะ
มาก
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับแล้วลุงก็จะไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ้าว
เออ
นี่ครับลุง
รบกวนรบกวนรีอานับรถด้วยนะเช็ครถด้วยนะ
อะไรนะ
นับรถด้วยว่ารถคันไหนคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามนะเวลาเข้าปั๊มเข้าอะไรเวลาออกมาแล้วมัน
ครับผม
นะ นะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศ
มีอะไรก็ทักมาทางไลน์ให้บ้าน
ครับผมนะครับ
เราวิ่งเหมือนเนอรถบรรทุก เราไปจอดปตท
ลุงลุงก็พร้อมจะเดินทางแล้วนะครับ
เออเช็คเช็คตลอดนะรถ
จุดแรกนะครับจุดแรกปตทเขาวง
แล้วแล้วรถนี่อย่าวิ่งอย่าวิ่งแซงกันนะให้มันอยู่ในลำดับที่เขา
อ่า
เขาไอ้นั่นไว้เด้อวางไว้เด้อ
นะครับนี่ครับก็พร้อมออกเดินทางกันแล้วนะครับทุกๆท่าน ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับลุงออกเดินทางแล้ว
เอาลืมอย่างอ้อมานี่
ไอ้ลืมยัง ป้าลืม
แลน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 
นี่นะครับอ่าเพราะลุงออกเดินทางแล้วนะครับนี่นะครับ ลุงออกเดินทางแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ